กำลังทำ DIY ชั้นวางของอีกแล้วค่ะ นี่ ตัดไม้เรียบร้อย ข้างบนเห็นไหมมันมีตัวยึดค่ะ พอเราหมุนหมุนหมุนนะ มันจะยาวขึ้น พอมันยาวขึ้นนะ มันก็จะยึดได้พอดี เพื่อนเห็นไหมเนี่ย เราหมุนนะ มันจะยาวขึ้น มันก็เลยทำให้ยึดได้นี่ทำสองข้างเสร็จปุ๊บ แล้วเราเห็นไม้ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเราเราตัดไม้ ที่เป็นชั้นนะคะ แล้วก็มาเสียบ โอ้ ก็เป็นวิธีทำชั้นง่ายๆค่ะ แล้วก็เสียบไม้ใส่เข้าไป
นี่ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะนี่เห็นไหมชั้นวางของของแม่แหม่มค่ะแม่แหม่มก็จะเอาดอกไม้เนี่ยค่ะมาวาง และตรงนี้เป็นกระจก เป็นกระจกแล้วนี่ก็เอาดอกกุหลาบมาวางนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะหาเอ่อ ของมาจัดตกแต่งค่ะ อันนี้ก็ เป็นมุมใหม่นะคะ ของบ้านเราเห็นไหมทำง่ายๆ อันนี้ทำเอง ป่า นี่ค่ะ สวยงาม